สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในรายการสุขภาพของเรานะครับ กับ พี เจ ตีคนเดิมนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงปัญหาหลายๆคนเนี้ยที่เป็นกันบ่อยมากครับ นั่นคือเล็บขบนั่นเองนะครับ อ้าวละครับ ผมวันนี้ครับผมก็จะมาพูดถึงสาเหตุของเล็บขบนะฮะแล้วก็ปัญหาของเล็บขบที่เป็นกันบ่อยมากเลยครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ เล็บขบนะฮะเกิดจากครับเราใส่รองเท้าบีบจนเกินไปฮะก็ทำให้เล็บของเรานั้นไปเสียดสีกับผิวหนังได้นะฮะก็ทำให้เป็นแผลเป็นหนองฮะเดินไปไหนไม่ได้นะฮะเจ็บมากเลยครับก็ระวังกันหน่อยนะครับ แล้วก็ตัดเล็บไม่ถูกวิธีนะฮะก็อย่าตัดเล็บทะแยงลงไปนะฮะก็ขอเตือนนะฮะอย่าตัดทะแยงลงไปนะฮะก็มีสิทธิ์ที่เป็นเล็บขบได้ครับก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับเวลาตัดเล็บนะครับ แล้วก็ เราอาจจะไปเดินชนสิ่งของนะไปชนอะไรอย่างนี้เล็บเราก็ไปกระแทกกับเนื้อฮะก็ทำให้เกิดแผลได้นะครับ อ้าวนะครับก็มาวิธีการบรรเทาแผลหรือว่าวิธีการรักษานะครับวิธีแรกครับก็คือแช่น้ำอุ่มสิบนาทีนะครับก็ทำให้ผิวหนังของเราชุ่มชื้นนะฮะก็ทำให้อาการบรรเทาเจ็บน้อยลงนะครับ แล้วก็หมั่นนะฮะใช้แอลกอฮอล์เช็ดไปที่แผลบ่อยๆฮะเช็ดไปนะฮะก็แผลก็จะหายเร็วขึ้นนะครับ ส่วนวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ทำให้หายได้เร็วเหมือนกันนะฮะก็คือ งัดเล็บมันออกมาครับแล้วก็เอาสำลีสอดเข้าไปนะครับแล้วก็ไว้จนกว่าเล็บมันจะยาวขึ้นนะฮะแล้วก็ค่อยตัดไอ้ส่วนที่เล็บขบนะที่ยื่นออกมานะครับ แล้วก็กินยาพาราด้วยครับก็ยาบรรเทาพาราเซตามอลอะไรพวกนี้แล้วก็นอนพักผ่อนด้วยนะครับส่วนวิธีสุดท้ายนะครับก็เป็นวิธีที่หายขาดจริงๆนะฮะก็คือไปหาหมอนะฮะถ้าทนไม่ไหวจริงๆนะครับหมออันนี้ประสบการณ์โดยตรงนะผมเคยไปหาหมอแล้วถอนเล็บนะฮะมันเจ็บตรงที่ว่าฉีดยาชานะครับไม่ต้องกลัวนะครับเจ็บเจ็บตรงที่ฉีดยาชานะครับ ก็เราก็เป็นวิธีที่หายขาดหมอเขาแค่ผ่าครึ่งนิดเดียวนะฮะไม่เป็นไรนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเวลาของผมหมดลงแล้วนะครับก็น่าเสียดายนะครับ อย่าไปลืมกดไลค์แฟนเพจ SDRadio นะครับและก็อย่า ลืมไปฟังเพลงที่ radio เอส ดี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ